สนับสนุนโดย Oppo Finder จาก Oppo Mobile
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื่องในวันนี้เป็นวันครู แหวนในฐานะที่เป็นทั้งครูและลูกศิษย์ต้องขอให้กำลังใจคุณครูทุกท่าน ที่เสียสละเวลามาประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้เราได้ดีกันจนถึงทุกวันนี้นะคะ และต้องขอขอบพระคุณคุณครูทุกท่านด้วยค่ะ และวันนี้แหวนก็มีเหล่าลูกศิษย์ที่จะมาร่วมรำลึกถึงพระคุณคุณครูด้วยกันค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันครูครับก็ อยากจะบอกทุกคนว่า คือทุกคนที่ได้วิชามาไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่มีครูสอนนะเราก็จะไม่ได้วิชาตรงนั้นเพราะฉะนั้นเราควรที่จะเอาวันนี้ไปเป็นวันที่ขอบคุณครูขอบคุณครูบาอาจารย์ที่เคยช่วยเรามาตลอดที่ทำให้เรามี อนาคตที่ดีมีชีวิตที่ดีในสังคมได้ไปมีงานการทำครับคือถ้าเกิดไม่ใช่ครูสอนเราตั้งแต่แรกเราอาจจะไม่มีสิ่งที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ก็ได้ครับ
ค่ะพันก็ มีครูหลาย ๆ ท่านที่ทำให้พันได้มีวันนี้นะคะ รวมไปถึงมีท่านอาจารย์หนึ่งท่านที่ เคยให้พันไปประกวดร้องเพลงตามงานต่าง ๆ แล้วพันก็ได้ประสบการณ์จากตรงนั้นมานะคะ ยังไงพันก็ยังระลึกถึงเสมอนะคะ แล้วก็ขอให้นักเรียนทุก ๆ คนนะคะ นึกถึงคุณครูไว้ให้มาก ๆ นะคะ เพราะว่าท่านเป็นครูคนแรก ๆ ของเราที่ทำให้เราได้มีวันดี ๆ แบบนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันอย่าได้เป็นเด็กดื้อนะคะ
ขอขอบคุณคุณครูทุกๆท่านนะคะ ของทุกๆคนเลยนะคะ ที่อบรมสั่งสอนนักเรียนทุกคนนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ เป็นเด็กดีของคุณครูด้วยนะคะ ตั้งใจเรียนค่ะ ไม่ดื้อไม่ซนกับท่านนะคะ
ขอบคุณคุณครูนะคะ ที่ช่วยสอนให้พวกเรามีความรู้นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ช่วยสอนให้พวกเราเป็นเด็กดีค่ะ
คำอวยพรให้คุณครูหรือการ์ดสักใบนะครับ ที่แสดงความรู้สึกถึงคุณครูก็ได้ครับ เพียงแค่นี้นะครับ คุณครูก็ชื่นใจแล้วครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นครูของเรานะครับหรือว่าครูบาอาจารย์ที่ท่านสั่งสอนมาตั้งแต่เล็กๆเลยฮะจนตอนนี้เนี่ยเราก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่แทบจะเต็มตัวแล้วนะฮะยังไงก็ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยรำลึกถึงครูเฉพาะวันครูนะครับขอ เรียกว่ารำลึกถึงครูในทุกๆวันละกันครับ
และแหวนต้องขอแสดงความยินดีกับน้องเจินนิชาพันธ์ที่วันนี้เป็นฝั่งเป็นฝาสละโสดไปเรียบร้อยแล้วว้าวว้าวว้าวบรรยากาศความรักจะอบอวลขนาดไหนวันนี้แหวนมีภาพสุด exclusive มาฝากกันค่ะ
ยินดีด้วยจากใจจริงที่เห็นพิธีกรคนเก่งแห่งสีสันบันเทิงเจินนิชาพันธ์กลายเป็นเจ้าสาวผู้โชคดีคนแรกแห่งปีงู ทั้งอิ่มเอิบผุดผ่องพร้อมรับตำแหน่งเถ้าแก่เนี้ยหลังจากเจินตกหลุมรักความดีใส่ใจและเข้าใจทุกเรื่องของหนุ่มนักธุรกิจฟาร์มกุ้งและทายาท CPF แนทสุภชัยวิเศษไพฑูรย์วันวิวาแสนอบอุ่นวันนี้ก็เลยเกิดขึ้นค่ะให้ครอบครัวบ่าวสาวและพี่ๆเพื่อนๆได้ร่วมยินดีกันโดยตั้งแต่เช้าตรู่วันนี้เริ่มพิธีมงคลยกขันหมากสู่ขอโดยประธานฝ่ายเจ้าบ่าวคุณอุทัยพิมพ์ใจชนและภรรยาประธานฝ่ายเจ้าสาวคุณสมรักณรงค์วิชัยผู้บริหารช่อง3และอาจิมมยุรฉัตรพร้อมทั้งสองครอบครัวรับมอบสินสอดเงินทองพร้อมแหวนเพชรกว่า2กะรัตที่คู่บ่าวสาวได้บรรจงสวมให้กันอย่างละมุนละไมจากนั้นฝ่ายเจ้าบ่าวต้องฝ่าด่านประตูเงินประตูทองเกือบ20ด่านเพื่อขอเห็นหน้าเจ้าสาวที่นั่งรอเจ้าบ่าวในชุดลูกไม้สีชมพูอ่อนพร้อมเวลคลุมหน้าพอเจ้าบ่าวแนทหลุดด่านสุดท้ายมาได้เท่านั้นถึงกับปรีเข้าหาเจ้าสาวพร้อมพูดคำว่าผมรักเจินทันทีแหมโรแมนติกต่อหน้าทารกำนันขนาดนี้ชีวิตคู่คงมีแต่ความหวานฉ่ำชื่นสุขไปนิรันดร์แน่นอนค่ะ
รักเจนนะครับ ต่อไปนี้ก็คือได้ขอกับคุณพ่อคุณแม่แล้วนะครับ ว่าจะดูแลนะครับ เจินให้ดีกว่าคุณแม่กับคุณพ่อที่เราดูแลนะครับ และสัญญาว่าจะอยู่กันไปจนแก่จนไข้อะครับร่วมทุกข์ร่วมสุข <laughs> ด้วยกันครับ ขอบคุณครับ
ยังมีพิธีศักดิ์สิทธิ์อำลาบุพการีที่ซาบซึ้งจนน้ำตาแห่งความปิติเอ่อล้นทุกคนในครอบครัวเจ้าสาวก่อนจะมีพิธีส่งตัวเข้าเรือนหอค่ะและตอนนี้ก็กำลังมีงานฉลองมงคลสมรสของบ่าวสาวเจินแนทที่ข่าวรายงานมาว่าหวานหยดกว่าพิธีตอนเช้าซะอีกพรุ่งนี้มาร่วมยินดีกับสาวเจินกันต่อกับสีสันบันเทิงนะคะ คู่ซุปตาณเดชน์คิมเบอร์รี่ก็ประกาศแต่งงานฟ้าแลบตามสาวเจินมาติดๆนี่ขนาดยังเป็นแค่ฉากในละครแรงปรารถนาแต่เห็นแล้วแทบทำใจไม่ได้เลยค่ะเพราะผู้จัดพี่ดาไทยรัฐทำเหมือนจริงจัดต่างรดน้ำสังให้คู่บ่าวสาวพนมมือรับน้ำสังและพรอันเป็นมงคลจากนักแสดงรุ่นใหญ่แฟนคลับนายพิทยาณเดชน์จะได้เห็นความเป็นสุภาพบุรุษที่ช่วยแก้ปัญหาหน้าปวดหัวให้นางเอกกระแตคิมเบอร์รี่ที่กำลังเจอข่าวคลิปหลุดสุดฉาวในเรื่องจนต้องประกาศแต่งงานเพื่อรักษาเกียรติของนางเอกซึ่งหนุ่มแบรี่แสดงความรู้สึกห่วงใยผ่านสายตานุ่มนวลตลอดจนทีมงานขนลุกกับความอบอุ่นทะลุจอรวมทั้งสาวคิมที่ออกอาการหวั่นไหวจริงๆแหมของณเดชน์เขาแรงดีไม่มีตกจริงๆค่ะ
เป็นไงบ้างครับ เจ้าบ่าวถูกใจไหมครับ
โอ้ยก็คงจะถูกใจทั้งประเทศอะ
อ้าย
น่าฮอตขนาดนี้
โอ้โห วันนี้ก็แบบว่าทำให้แบบว่าฉุกคิดได้ว่าอย่างน้อยชีวิตหนึ่งนะก็อยากจะมีงานแต่งงานอย่างนี้สักครั้งหนึ่งนะฮะกับสาวสวยหน้าตาดีแบบนี้นะฮะ
ใช่ อื้อหือ
แต่จะอ้วนเท่านี้หรือเปล่าต้องรอดูในอนาคตเหมือนกันต้องคิดดูอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย
โอ้โห เจ้าบ่าวก็อ้วนไม่แพ้กันเลยนะจ๊ะ โอ้ยได้ feel มากเลยเนาะ
ได้รับคำอวยพรนะจากท่านผู้ใหญ่นะครับผม
ใช่รู้สึกว่าถ้าเป็นงานของเราเราคงจะร้องไห้อะถ้าเป็นคนที่แบบเป็นผู้ใหญ่ของเราอะนะ
ใช่มีความสุข นี่เป็นเหมือนกับจุดเริ่มต้นของหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เรียกว่า
ใช่ค่ะ
ทั้งดีด้วยแล้วก็ไม่ดีด้วยแต่ยังไงจะเป็นยังไงต้องติดตามในละครดีกว่านะ
ใช่ค่ะ
เตรียมตัวเป๊ะเวอร์พร้อมขึ้นเวทีเต็มที่แล้วค่ะสำหรับน้องป๊อปปี้บุญยิสาจันทราราชัย ตัวแทนสาวไทยที่เตรียมเดินทางไปชิงมงกุฎ Miss Chinese International Pageant ปี 2013 ที่ฮ่องกงกันในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ก่อนจะเดินทางไปประกวดที่สาธารณรัฐประชาชนจีนต่อในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ โดยล่าสุดกำลังแจ็คหนอซาสีเรียนภาษาจีน ที่โรงเรียนสอนภาษาจีนเพิ่มเติม เพื่อฝึกฝนด้านการสนทนาและเรียนรู้วัฒนธรรมจีน ซึ่งสาวป๊อปปี้ตั้งใจจะนำรางวัลกลับมาฝากคนไทยให้ได้ค่ะ อ้าวพวกเราเอาใจช่วยน้องป๊อปปี้กันด้วยค่ะ
ก็วันนี้มารับชื่อค่ะ ชื่อที่ขึ้นต้นด้วยแซ่ของบ๊อบบี้เองคือแซ่หวาง แล้วก็ชื่อจริงตามมาคือ ซืออี้ค่ะ ความหมายคือเป็นผู้หญิงที่มีความปรารถนาที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ส่งกำลังใจไปเชียร์ที่ฮ่องกงด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็ได้เวลาไปดูนายหนวดบอยปกรณ์และน้องแต้วในละครตะวันฉายในม่านเมฆกันต่อแล้วค่ะ และคืนนี้ปกรณ์แฟนคลับห้ามพลาด เพราะว่าหนุ่มบอยจะโผล่กลับมาหน้าจอช่อง 3 อีกครั้ง ในรายการ3แซบหลังจบข่าว3มิติ รับรองว่าแซบเวอร์ค่ะ และวันนี้แหวนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ